มาแล้วฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้
ซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาเล่นเกมใหม่นะบนเกมที่ชื่อว่าอะไรอะ
มัด
มัธยมซอมบี้
ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยใช้ปืนสามชาติก่อนใช้ปืน
เราทำไงอะ มีปืนสามชาด้วยเหรอ ปืนสามชาอยู่ไหนวะอ๋ออันนี้เหรอคือปืนสามชาเหรอสามชาตึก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  เฮ้ยระวังมันนะมันมานะ
ว้ายซอมบี้มา
ไหนไหนไหนอย่าให้มันโดนกัดเรานะ
เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างก่อน
อยู่ข้างล่างเหรอแล้วเราจะต้องไปข้างล่างใช่ไหม
ไปดู
เราต้องไปขึ้นรถ
ว้ายมันอยู่มันมาแล้วมันมาแล้วก่อนไปดูข้างล่าง
เราต้องไปขึ้นรถนี่เกิดสามชานะปืนใหญ่นะตูมตูมเร็ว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 ทุกคนตามมาตามมาตามมาทุกคนตามมา
ทุกคนไปแล้วว้ายว้ายว้ายไปแล้วโอ้ยมี NPC ด้วย คืออันนี้เราอยู่กับ NPC นะเราเป็น NPC นะคะทุกคน
มาเลยมาเลยตามเรามาตามเรามาเฟียตามเรามา
ไปเมื่อกี้ฉันเห็น
เฟียตามเรามา
ยิงแล้วไปยิงแล้ว
ฉันจะใช้ปืนใหญ่ลุยมันก่อนเลย
เดี๋ยวฉันจะมีปืน
นี่ไง โอเคเฟียตามเรามานะมาทุกคนตามมาเราจะต้องไปขึ้นไอ้นี่ด้วยกันนะขึ้นรถมันมีรถอยู่ข้างล่างนะ มันมีรถอยู่ข้างล่าง
อ่ะฉันมีแผนและมีมีดอะไรสักอย่างที่ฟันทีเดียวตายเลย
ตามมาตามมา มีดาบเลเซอร์เหรอมีดาบเลเซอร์เหรอโอ้ยโอ้ยตามมานี่ลงมานี่ลงมาตามมาตามมาตามมา
ฉันจะมีปืนซุปเปอร์ไซย่าไปตลอด
โอ้ย โอ้ยอย่าไปกลัวตีแน่โอ้ยเลย
นี่แน่ อ่ะก่อนใช้มีดฆาตกรมาใช้สิ
ไม่ใช่เราเจอนี่ เราปืนใหญ่เฮ้ยแต่ปืนใหญ่มันไม่ตายอะ
ก็แบบนี้ป่ะ
เราต้องใช้ปืนสามชาแล้ว ปืนสามชาแล้วปืนสามชาอยู่ไหนวะสามชาอยู่ไหนวะ
อันนี้
เร็ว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  ไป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 
พับไปก่อน
โอเคไปไป
ในสมเอ้ยในห้องเรียนมันมีผีในห้องเรียนมันมีผี
ฉันอยู่ข้างล่าง อย่าไปลงมันดิอย่าไปลงห้องเรียนมัน อย่าไปห้องเรียนเธอไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันอยู่ในห้องเรียน
อย่าไปห้องเรียนแน่ออกกันดิเราต้องไปขึ้นรถเราต้องไปขึ้นรถมามามา
สาวาวา ไว้คุยน่ากลัวดี
ไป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 ลงข้างล่างลงข้างล่าง
ลงไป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 ทุกคน
ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไป
ไป
ลงไปลงไปมีเพื่อนอยู่เปล่ารีบรีบลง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 
รีบสปีดหน่อยกัน ก่อน
speed speed speed
เว้ย มีปืนด้วยเหรอเนี่ย
สามชาเหรอสามชาเหรอนี่แหละ นี่แหละโอ้ยมันมาหาเรานี่นี่นี่เร็วเร็วเร็วนี่แหละไปเร็วไปเร็วไปต่อไปต่อเราออกนี่เราออกนี่นะ
ตามฉันมา
ออกไปแล้วลงลงมา ลุยลุย
อุ้ยซอมบี้ข้างหน้าซอมบี้เยอะเลยโอ้ยมีสิ
อย่าไปกลัวแล้วรถเจอแล้วเราต้องไปรถให้ได้ ต้องไปที่รถ โอ้ยมันมาแล้วหนี หนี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  หนีทุกคนหนีหนีไปแล้วว้ายช่วยด้วยฉันโดนกัดว้าจะเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี
ว้าย ว้าย้ ว้ายฉันก็เป็นซอมบี้
ว้าย มาแล้วฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้
ซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ฉันเป็นซอมบี้ ฉันเป็นซอมบี้
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราไปเป็นตัวใหม่
เดี๋ยวพวกเราขอ อะไรสักอย่างได้ไหมคะเดี๋ยวหนูขอกลับไปมนุษย์ก่อน
เราขอ reset หน่อยเราจะกลับไปเป็นตัวคนเดิมนะ
มนุษย์ และเราต้องเปลี่ยนชุดปะ
เปลี่ยนเน่เปลี่ยนเน่เราจะเป็นนักมัธยมไง
เดี๋ยวฉันจะเป็น
มาเลย มาเราไปสู้กันดิ
เอาแบบใหม่ปะเอาแบบใหม่ปะถ้าแบบใหม่ก็สีเขียวหัว
เราจะไปต่อ ไปย่าเราว่าเรากระโดดลงไปเลยดีกว่า
เออ
มาทางนี้
เดี๋ยวฉันใช้ปืนสามชาดีกว่า
เขาใช้นี่ได้อะเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์อะ
เฮ้ยฉันใช้ปืน
10 คน 10 คนมานี่มาขึ้นเฮลิคอปเตอร์10 คนเร็วโอเคไปแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าว
ไปแล้ว
ว่ายเครื่องบินแล้ว
โอเคไปไหนต่ออ่ะเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
เราไป
มัธยมซอมบี้
เราเฮ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้วฉันเจอรถแล้ว
เจอแล้ว แล้วเราลงยังเราลงยังไงอ่ะ
ก็กระโดดดิ
กระโดดยังไงอ๋อต่อท่อนี่เหรอ โดดโดด มาแล้ว
เจอสามชาติ
ไปอ่ะทำไมฉันเดินบนอากาศได้
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้ยตายแล้วฉันเดินบนอากาศได้ด้วย
ฉันลงแล้วมัน
ฉันก็ลงแล้วนะ
ขับรถไปเอารถไปเอารถ
เอารถคันไหนอ่ะ
รถตำรวจนั่นไง
ไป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 ขึ้นรถตำรวจ
สาววโอ้โหมันแย่งไป เอ้ยก่อนรู้ไหมว่ามันสามารถเกิดใหม่ได้นะ
เหรอ
ใช่มันสามารถเป็นตัวสด
เว้ยมันมาแล้ว
นี่แหละ
นี่แน่นี่แน่นี่แหละว้ายไปยาฉันเกือบแล้วฉันเกือบโดนมันลากแล้วนะว้ายโอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วสุดฉันโดนสาวกินน่ะ
ฉันลากรอฉันด้วยดีฉันมาเลย
เป็นคุณครูดีกว่าเป็นคุณครูดีกว่า แน่
ฉันจะเป็น
นี่ฉันเป็นหน่วยสวัสด โอ้ยมันเท่จังเลย นี่เดี๋ยวฉันจะให้
ฉันเป็นตำรวจดีกว่าฉันเป็นตำรวจดีกว่านะก่อน
ลุยลุยกันมันดิ ฉันว่านะเดี๋ยวว่าฉันจะขับเครื่องบินไปบนนู้นบนภูเขาดีกว่า
ก่อนฉันมีเลื่อยก่อนฉันมีเลื่อยนะ
มาด้วยอะไรอ่ะ
นี่ไงฉันเอา
โอ้โหฉันก็มีมาโอเคเราไปลุยกับมันกันปะ
เธอดิ ตอนนี้ฉันเป็นสววคือสารวัตรและฉันเป็นตำรวจนะก่อน
เหรอ มาเลยมาลุยเลย
ตำรวจสามารถที่ปืนได้คุณ
ไหน
ปืนสามชาติที่ฉันมีอยู่
โอ้โหฉันก็ใช้สามชาของเธอสอนฉันเล่นปืนสามชานะเนี่ย
เสร็จแล้ว ปืนสามชาติก็ทำอย่างนี้ก็ง่ายเลย
ใช่ ไปลงสิ
ก็คำสั่งซื้อ
ไปออกแล้วออกแล้ว
ก่อนมึงชมพูหรือเปล่า
ฉันเป็นหน่วยสวัสด เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนสิว่าไอ้ฉันจะโดนมันงาบเอาแล้วเนี่ย เธออย่าเพิ่งเปลี่ยนของฉันนี่
ก่อนตอนนี้ก่อนเป็นอะไรอ่ะ
ไปมาข้างนอกได้แล้ว
เมื่อกี้ก่อนเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรฉัน
เป็นหน่วย
เมื่อกี้ฉันเป็นหน่วยสวัสดไง
เปลี่ยน ก่อนก็เปลี่ยน
เป็นตำรวจไง
ก่อนเปลี่ยนให้มันเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
อุ้ยทำไมเขาไม่อยู่อะไรตรงนี้นี่เขาอยู่อะไรกันตรงนี้เยอะเลย
ก็เขาใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงไง
โอ้เขามีใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงได้ด้วยเหรอ
ก็เราเอาปืนแล้วก็ทำเหมือนเฮลิคอปเตอร์
โอ้โหแพ้กับปืนสามชาอุ้ยมาเลยวะมาแน่นี่แน่
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
ใครสู้ก็มาด
ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนฉันจะขับรถเหยียบซอมบี้มาเธอมารถ
ิ ได้ฉันด้วย
เธอฉันขอขับรถเลยนะ เหยียบหวีเลยเหยียบซอมบี้นี่ไง บอกแล้วฉันเหยียบมันเลยล่ะ
ก่อนชอบ น่ากลัวจริง
ว้ายติดแล้ว ออก
ก่อ
โอ้ยมันมาแล้ว
น reset ก่อนเพื่อให้เราอยู่ข้างบนแล้วก็ก่อน
ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆเลยเนี่ยตอนนี้
ไม่ งั้นหนูต้องโดนขอช่วยด้วยนะคะทุกคนช่วยคอมเมนต์นะว่าหนูต้องทำไงซอมบี้ถึงจะไม่ ถึงจะกัดหนู
เนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเราเนาะ
ในช่อง BanFre Channel
ใช่ แล้วก็มีคนดูคลิปของเราเยอะมากเลยขอบคุณมากทุกคนนะครับ
เยอะสุดก็คือ EP 5นะคะทุกคน
โอเคทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะเราจะมีคลิปสนุกๆอย่างนี้มาให้ดูกันนะครับ
ไลค์แชร์ โอเคค่ะ
เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงสนุกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วก็ติดตามกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปนะครับโอเควันนี้ผมกรณ์นะครับแล้วก็
เฟย่า
ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
สวั
สวัสดี
สดีค่ะ เดี๋ยวหนูเล่นปืนก่อนนะคะ
จ้า